ก็สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับผม ช่อง Super Sonic Style วันนี้เราจะมาเล่นเกมที่ บางคนรู้จักอะ ถึงมันจะไม่ใช่ค่ายของเซกาก็ตาม ใช่ อ่าน อ่าน Sonic and Tails ทำไมตอนแรกมันไม่บอกว่าเซกาวะ เฮ้ยช่างเถอะ วิธีเล่นเหมือน Sonic ทั่วไปแค่มันจะเจ๋งกว่า ถ้ามีนิ้วมาบังหน้าจอก็ขออภัยด้วยทุกคน บังคับโคตรยากเลยเอาจริงๆ โอ้ เรื่องไม่มีอะไรแหละมีปัญหาเรื่องหน้าจอนี่แหละ แป๊บนึงนะทุกคนผมมีปัญหาเรื่องหน้าจอ แต่ยังมีเหมือนเดิม ทำไมผมต้องมีปัญหาเรื่องหน้าจอวะ ผมเห็นกล่องวันนี้ นี่ ผมไม่รู้มันคือกล่องอะไรรู้แต่ว่าห้ามกดสองครั้ง ใช่มันก็เลยเป็นเกมที่ผมนับถือเหมือน Sonic J อะ แปลกประหลาดดีชอบ อันนั้นไอ้ข้างบนนั่นคืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เก็บเคี้ยวไม่ลงยังไงผมก็ไม่รู้ ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีให้เก็บหรือเปล่า โอ้ไม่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 ไอ้กล่องนั่นเราไม่เก็บ รับถือแต่กล่องนี้ ข้างบนขึ้นไปเก็บยังไงวะ ไม่ กดกระโดดสองครั้งครั้ง ค้างไว้ นั่นแหละ แนวมันเนี่ยเป๊ะ อืม ผมจะรีบเล่นหน่อยเพราะ ผม ต้อง เรียน ทุกคนอาจจะรู้จักคำนี้ดีเพราะว่าเป็นคำที่ทำให้ทุกคน เครียดผมก็เครียดอยู่นะตอนเนี้ยเครียดมากด้วย อืม บางครั้งที่ผมไม่ชอบเปิดกล้องเนี่ยเพราะดู นิ้วมันบังหน้าผม เยี่ยม โอ้ย ของผู้หญิงบางคนก็แปลว่าของซุปเปอร์นะ ผมไม่รู้ดียังไง เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาให้มาสองปุ่มทำไมโดยที่ ปุ่มนี้มันก็กดสองครั้งแล้วพุ่งได้เหมือนกัน และปุ่มข้างบนที่มันเป็นปุ่มเล็กๆกดกระโดดกดสองกดสองครั้งก็พุ่งได้เหมือนกัน มันหมายความว่าไง อะ ถ้าเราใช้เกมก็โอเค นี่มีภาพตอนจบด้วยโคตรแจ๋ว อีกอย่างเกมนี้มีแค่สามด่านนะทุกคน มีแค่สามด่านจริงๆ สามด่าน บังคับโคตรยาก เอ้ยเดี๋ยว ผมขอเอาภาพหน้าจอออกนะทุกคน เพราะมันมีปัญหากับผมมาก ใช่ ไอ้ปุ่มมันก็เป็นอะไรนักหนาวะขอขอก้มลงดูข้างล่าง ทุกคนเห็นใช่ไหมตอนนั้นอ่ะเหมือนมันจะมีเต่าด้วย มันมีเต่าด้วยผมก็รู้สึกว่ามันต้องมีศัตรูแน่นอน ใช่ว่ามันดูแปลกประหลาดเกินไปไงอยู่ดีก็มีเต่าขึ้นมา กินไหวไหมพวก โอ้ยิงรัวจังวะ มันคือการสปริงค้างแบบแปลกประหลาดทุกคน เจอกัน แต่เกมนี้คือแบบเวลากิ้งอยู่แล้ว แบบ พูดไงดี เวลากระโดดแล้วแบบ สปิน จะพูดยังไงดีวะ ฮะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวไปโชว์ให้ดูเลย วิ่งผ่านแบบ วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว ดูนะคนผมสปินอย่างนี้อยู่ อ๋อ โอ้ ไม่มีตรงเนี้ย เก็บไงอ่ะ มันมีวิธีแปลงร่างของมันอยู่ปะ ผมสปินอยู่นะ นี่ผมเดินมาอยู่นิ่งๆ แล้วมันก็สปินให้ นี่แหละ แบบเกมนี้ผมก็ยินดีที่จะเล่นน่ะ เพราะมันก็ดูเจ๋งดี ครับ ถือว่าทุกคน ผมเด้ง ผมกดไว้อยู่นะ นี่แล้วมันก็พุ่งเองเลย ตามสเต็ปแบบเกมเนี้ย เดินมานิ่งๆ แล้วก็แบบ โอ้ โอ้พี่ ผมชอบท่ากิ้งว่ะ อืม มันมีท่าทางของโซนิกก็คือแบบกระโดดขึ้นมามาเนี่ย แต่มันไม่ได้ทำท่าเหมือนมาเนี่ยไงอืม แค่นั้นน่ะ โอ้อะไรวะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น แหลกและแหลกและ แหลกและ เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมโคตรแหลกเลยอะตอนต่อไปแหลกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์แหลกแบบ ผมพยายามจะเกาะตัวเทลนะ มีหลายครั้งมากเลยพยายามเกาะแต่มันก็เกาะไม่โดนเพราะอะไรไม่รู้ กระโดดแล้วก็มองขึ้น เทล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 มานี่ เดี๋ยวเราต้องสปีดไปฝั่งนู้นว่ะ พยายามเกาะหลายครั้งมันก็ไม่เป็น มันก็เป็นไปไม่ได้ยังก็ ไม่ลองไม่รู้ ไม่ลองไม่รู้ แล้วมันกระโดดลงด้วยเหรอ แตะ แตะ ทุกคนเห็นใช่ไหม เกือบแล้ว ในที่สุดสิ่งที่ผมต้องการคือสิ่งนี้ พุ่งโคตรไกลเลยอ่ะ โอ้ถ้ามันมีอย่างนี้โซนิกทุกภาคนี่มันจะเป็นโซนิกที่แบบ โซนิกคือแบบจะดังมากอ่ะ เออเดี๋ยว ข้างหน้า มันมีอันตรายทุกเมื่อทุกคน เร็วมาก เอา เอา หมายความว่าไงวะ อืม มาแล้ว มาแล้ว แหลกแล้วแหลกแล้วแหลกแล้ว ทุกคนดู แหลกไหม เออเดี๋ยวทุกคนเห็นไหม แหลกมาก ทุกคนเห็นใช่ไหมว่ามันหมุน เป็นแค่ สองข้างแค่มัน แค่มันเร็วมากอะเออ ลื่น ลื่นสักที สงสัยเมื่อกี้เอฟเฟกต์เยอะ ก็ มันก็ชนะแล้วนะ ผมไม่อยากรู้มันจะมีอะไรเปล่า สรุปคือ ก็ หรือว่าครั้งนี้มันสามารถแปลงร่างซูเปอร์ได้ ผมก็ไม่รู้ ก็ลองมาดู กัน มันคือการพุ่งแบบ ผมรู้สึกว่าตัวเองยังแปลงร่างไม่ได้เลย เพราะอะไรกัน เดี๋ยวก่อนเหมือน ถ้าผมโดน damage อะ ถ้าเกิดผมโดน damage มันจะแปลงร่างปะเล่นสองรอบแล้วน่ะ ยังไม่ได้ทำไมอ่ะ ผมเห็นบางคลิปนะเขาแปลงร่างได้เฉยเลย หรือมันจะมีกล่องซุปเปอร์ เดี๋ยว ไอผีเสื้อนี่มาบินตามเราทำไมวะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสำหรับ เกม Sonic อันนี้ ทำอะไรดีวะ ผมไม่รู้ผมคิดอะไรของผมเหมือนกัน คิดว่านี่มีมันมีเกาะแล้วกัน ทุกคนมองตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนมองตรงนี้ดิ อิลูมิติ โอเคสำหรับแค่นี้ก็ขอลาไปก่อนนะทุกคนบาย